มี moment เออ
พยานปากเอก
ระหว่างอแมนด้า
เขาจีบกันจริงหรือเปล่าแม่
กับเกรท
บอกว่าแม่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
คุณเกรท วรินทร์คุณอแมนด้า
ออบดัม
ที่พี่ไปร่วมของ
ที่ล่าสุดเนี่ย
ปาร์ตี้วันเกิด
อ๋อ
ไม่มีอะไรคือดิว
แม่อย่าลุกลากมันมันดูเลิกลาก
เออ
เขานั่งคู่กันนะคะ
เออ เอาละ
หลาย ๆ คนแซวว่าเป็น feel แฟนอะไรอย่างเงี้ย เราในฐานะที่อยู่ตรงนั้นเอออยู่ในเหตุการณ์
มันมีความหวาน
ก็ ก็น่ารักดีเนาะ
เชียร์เชียร์เชียร์คุณแม่เลิศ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 
แต่ปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วเราก็เลี้ยงด้วยกัน
ค่ะ
ก็เกิดวันเดียวกับแมนด้า
อ๋อ มีหน้าสวย
แมนด้าสามสิบสองดิฉันห้าสิบ
เออ
ก็เลี้ยงกันตั้งแต่ปีที่แล้วอายุสิบแปดก็คือมีแมนด้าได้เลย
ค่ะ
คือ
แมนด้าได้เลย
คือจริงๆเขาเขาเขาไปจีบกันบ้างไหมในงาน มีแบบให้เห็นแบบหลุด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 บ้างไหม
มวลมวลอะไรได้บ้าง
เกก็ไม่รู้
อ่า
พี่เอมีแซวไหมคะพี่เอสุภาชัยมีแซวไหม
เอไม่มีแต่ว่ามีพวกเราแซวกัน
เออ
นิดๆหน่อย
แสดงว่าพี่อ้อมเชียร์ใช่ไหมคะถ้าเกิดเขา
ๆเชียร์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
อ้าว
ปีที่แล้วพี่เกก็อยู่
จริง ๆ เราคิด
มันทำไมได้นั่งคู่กันมันลงล็อกกันจริง
โต๊ะโต๊ะมันเป็นอย่างนั้นแล้วพอดีพี่มาก่อนแล้วเขาก็ตามตามกันมา
พี่อ้อมมองว่าคู่นี้เป็นไปได้ไหม ที่จะเป็นแฟนกัน
เออ กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ต้องลองดู
รอ
นาวาอยู่ไหมเมื่อวาน อ๋อโอเค
หลับ
โอเค
แล้วอาการตอนที่พี่แซวเราเป็นยังไงพี่
นาวาไม่รู้นาวารู้คู่อื่น
ไม่หมายถึงตัวพี่
พี่อ้อมตอนพี่อ้อมแซวเขาอะ
เขาเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆแซวอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็ แมนด้าก็ประมาณนึงพี่เกดก็มี
เออ มีลุ้นเหรอ
เขาเขินเหรอ
พี่เกดก็คือแบบว่าใจพี่เกดอะเนาะ
โอ้
เขาเขินใช่ไหมคะ ตอนอยู่ด้วยกัน
ไม่ใจเห็นชัดเลยนะว่า
เออ
ถึงแม้เขาจะดังแต่เห็นชัดนะ
อันนี้พี่อ้อมปล่อย
เราอยากเป็นแม่สื่อให้เลยไหมคะ
ถึงแม้ว่าเขาจะมีสีผิวที่แบบเรียกดำ
โอ๊ย
เขาจะมีสีผิวเข้มนิดนึง
เออ
ที่ลูกหมีมันไม่ได้บูลลี่ลูก
อ่า
แต่ว่าก็จะมีความเรื่องความแดง
อ่า
ใบหน้านิดนึงเวลาพวกเราแซว
เออ
พี่อ้อมอยากเป็นแม่สื่อให้ไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็นแม่สื่อให้เลยไหม
ให้เขาไปสื่อกันเองดี
อ่า
แต่เราแค่แบบว่าเวลาเรานัดทานข้าวกันเราก็จะแบบชวนเขา
อ่า
เป็นสะพานเป็นสะพานให้
แต่พี่อ้อมเป็นแม่ยกแล้วก็พร้อมเชียร์ใช่ไหมครับ
ไม่นะน่ารักทั้งคู่
เออเลิศเลิศ
เคมีได้ใช่ไหมคะแม่เคมีมันได้ใช่ไหมคะ
ได้อยู่